สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไทยอรุณรังนกหาดใหญ่สาขาที่หนึ่งสาขาตลาดใหม่นะคะ สินค้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เราเรียกว่ารังนกเส้นสดหรือรังนกปรุงสดค่ะ จะเป็นการนำรังนกสดๆที่ผ่านการทำความสะอาดแล้วมาปรุงตามสูตรเฉพาะของเราที่เน้นหวานน้อยนะคะ แล้วก็นำมาบรรจุในถุง food grade แบบนี้ค่ะ สามารถซื้อไปทานเองก็ได้ เยี่ยมไข้ถวายพระหรือจัดเลี้ยงทำการค้าต่อได้หมดค่ะ ซึ่งถ้าเกิดมาทานที่ร้านของเรานะคะ เราก็จะมีเมนูรังนกตุ๋นหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมนะคะ ในลูกมะพร้าวหรือสาลี่ตุ๋นหรือว่าแบบนี้สูตรคลาสสิกก็มาทานได้ค่ะ ข้างในมีแปะกล้วยพุทราเก๋ากี้แบบที่เห็นตรงนี้เลยค่ะ สะดวกเพียงแค่คลายเย็นนะคะ ก็คือเมื่อตอนส่งจะเป็นลักษณะแช่แข็งแบบนี้ เมื่อคลายเย็นลักษณะของสินค้าก็คือจะพร้อมทานเลยค่ะ เพียงแค่ฉีกซองเทใส่ถ้วยก็ทานได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราฉีกซองแบบนี้นะคะ ก็สามารถเทลงในถ้วยแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ จะเทให้ดูชัดๆนะคะหนึ่งซองก็คือเต็มถ้วยเลยค่ะ อันนี้พอชั่นละสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ สะดวกนะคะ เทออกมาแล้วนำไปทานร้อนก็แค่นำไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าจะทานเย็นก็ชื่นใจค่ะ อย่าลืมนะคะ ครบวงจรเรื่องรังนก ต้องไทยอรุณรังนกหาดใหญ่ค่ะ เรามีสองสาขาค่ะ สอบถามได้ค่ะ